ใครชอบกินขนมไทยกันบ้างคะ
เลยว่าเซเว่นทำเรื่อง
ไหมคะแต่ไปหามาถึง4สาขากว่าจะได้ขนมอันนี้มาแกงกะทิสดเผือกหอมน่ารักพร้อมทานของคุณลุงอเนกนั่นเองค่ะ
กินนี่ค่ะ ขนมหม้อแกงกะทิสดเผือกหอมจากลุงอเนกในเซเว่นนั่นเองมาลองกันบอกเลยตัวนี้คือหายากมากไปหามาหลายเซเว่นเพิ่งเจอที่เซเว่นนี้ตัวฮิตตัวดังที่หลายคนตามหาจนเจอแล้วค่ะมาลองกันค่ะ คือเอาจริงหอมก็มาลองชิมกันให้ดูความเผือกความใจนิดนึง ให้ดูความเร็วเลยจ้ะ และให้ดูความเผือกของเขานี่เห็นปะความเผือกเป็นเนี่ยเผือกเห็นปะเขามีเผือกโบ๊ะมาตรง อร่อยอร่อยอ่ะ เลยจัดด่วนใครที่ชอบกลุ่มไทยนะคะบอกเลยห้ามพลาดหวานมันละมุนลิ้นไม่ต้องไปไกลถึงเพชรบุรีจ้ะหม้อแกงกะทิสดเผือกหอมจากลุงอเนกของดีเพชรบุรีมีขายแล้ว
เซเว่นนั่นเองค่ะ